ครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับคนนี้สิพามาชมราคาควายงาม ของพี่อเนกเด้อครับเด้ออยู่หนองบัวลำภูครับผม มื้อนี้เราเปิดหลายตัวครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 14 สิงหาเด้อครับเด้อ2564ครับผม เดี๋ยวไปชมนำกันนะครับเด้อว่าเราจะเปิดจากตัวครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับผม
ผมพี่เนกบ้านน้อยครับ อำเภอเมือง ตำบลโพธิ์ชัยครับ จังหวัดหนองบัวลำภูครับผม
นี่เด้อครับเด้อแม่ตัวนี้ซื้อว่างเลยครับนี่
แม่หมูอ้วนครับ
ซื้อว่าแม่หมูบ้วนนะครับเนาะอู้ใหญ่เงาดีนะครับเด้อ
สายเจ้าเนื้อเลยครับ
ครับผม ควายตัวนี้ขวนดีดีครับผมเบิ่งนะครับขวนตกสวงไส้ครับผมขวนดี
แม่ครับ
ความสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
139บวกครับ
139บวกนะครับเนาะ
ครับผม
เบิ่งบันไทยเด้อครับเด้อ FC ครับผมท่านใดสนใจกิ่งกลางสอบถามเราได้ครับผม ซื้อไว้จังเขาลืมแล้ว
หมูอ้วนครับ
ซื้อว่าหมูอ้วนเนาะ
แม่หมูอ้วน
นี่นะครับเด้อขวนดีครับผม
วันดีครับ
คอใหญ่คอตันดีครับผมผู้ใดสนใจกิ่งกลางสอบถามได้
ครับผม
เอิกบักพร้าวไง
ไงครับ
ควายตัวนี้ท้องบ่ครับนี่
สถานะตอนนี้ว่างครับผม
สถานะตอนนี้ท้องว่างเนาะครับเนาะ
ครับผมรับประกันมันครับตรวจท้องตรวจมดลูกเรียบร้อยครับ
ครับผมผู้ใดสนใจนะครับเด้ออยากเอาไปใส่พ่อดีๆพ่อดังๆเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ควายบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ใหญ่ดีนะครับเด้อเหงา
ครับผม
พูดนะครับผมสูง139เล็บแข้งเล็บขาดีนะครับเด้อผู้ใดสนใจก็ขอเบอร์โทรศัพท์ด้วยครับ
083
083
279
279
1626
1626ครับผมแม่หมูทอง
ครับผมเฮียครับ แม่หมูอ้วนครับ
แม่หมูอ้วน
ครับผม
เปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดอยู่97,000ครับผม
97,000 ราคาต่อรองได้บ่ครับ
แม่น ต่ออะไรครับผม
ต่อได้เด้อครับเด้อแม่หมูอ้วนครับผมขวัญจับตาดีนะครับ
ครับ อ้วนครับ วันดีครับ
ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับตัวนี้
ตัวที่สองครับนี่
ตัวที่สองนะครับผม
ท้องว่าง อยู่ครับตอนนี้
ถ้าใส่คือตัวที่สามเนาะครับเนาะ
แม่นครับผมแม่นครับ
นี่แหละครับผมเมื่อนี้เปิดจากตัวครับผม
เปิดอยู่4ตัวครับ
สี่ตัวนะครับเด้อ
4ตัว ครับผม
นี่ครับผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อตัวแรกนี่ครับ
ครับผม
คอใหญ่คอตันดีนะครับเด้อสายเจ้าเนื้อครับผม
สายเจ้าเนี่ยครับ
นี่ครับผม นี่นะครับเด้อ สวยงามดีครับผมยาวดีกิ่งกลางสอบถามได้ครับผมเอิกบักเผาไง
อ้วนครับ
นี่ครับผมสมบูรณ์ทุกอย่าง
เบิ่งแท่นหลังครับแท่นหลังครับแท่นหลังครับแท่นหลัง
ท้องว่างนะครับเด้อ คนนะครับผมโอ้ยมึงห้องหลังเลยครับ
<laughs> ครับ
อ่างไงพร้อมอ่างไงพร้อม สนใจกิ่งกลางนะครับเด้อราคาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ได้ครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับ นี่เด้อครับเด้อตัวแรกครับผม ผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางสอบถามเราได้ครับผม ควายท้องว่างสำหรับผู้ใดมัก พ่อดังๆในดวงใจครับผมเอามาผสมได้เลย นี่นะครับเด้อตัวที่สองครับผม ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับนี่
138ครับ
138ครับผม
ครับผม
เบิ้งเล็บแข้งเล็บขาเด้อครับเด้อ FC ครับผมท่านใด สนใจก็กิ่งกลางสอบถามได้ครับผมเบิ้งบ้านไทย ไทยเปิดดีนะครับเด้อ ก็ตัวนี้จะลูกมาจากตัวแล้วครับ
สองตัวครับ
สองตัวเด้อครับเนาะตัวสองตัวสองในท้องหรือตัวสาม
ตัวที่สามในท้องครับ ตัวสามในท้องครับ
ตัวที่สามในท้องเด้อครับเด้อ
ครับผม
ทับเบิ้มพันล้านจูเนียร์
ครับผม
นี่นะครับผมมีใบมีหลอดพร้อม
ครับผม
FC บ้าน ให้เบิ้งชัดๆนี่เด้อครับว่าซั่นว่า
แม่นครับ
อย่าวิบแวบวิบแวบเลยว่าซั่น
เออบางอย่างสัตว์นี่ครับพี่ครับ
จักสิว่าจังใด
นักกินจักปลอมสิ
แม่นครับผมจักกิ่งจักปลอมครับผมเอาให้เพิ่นเบิ่งคักก่อน
เบิ่งครับครับเบิ่งครับ
นี่ครับผม หลอดมี
ครับ
เบอร์หมอเบอร์ผสมทุกอย่างครับผมอยู่ในนี่ละ
ครับผม
นี่นะครับเด้อ ผ่านจากรอบแล้วก็
2 เดือนครับ
ผ่านได้2 เดือนแล้ว
งานครับ2 เดือน
รับประกันท้องบ่เนี่ย
รับประกันครับ
รับประกันท้องเนาะครับเนาะ
กันเลยครับผม
ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
87,000 บาทครับ
87,000 บาท
ครับผมแม่เพชรนะครับเนี่ย
แม่เพชรเด้อครับเด้อ ผสมเบิ้มพันล้านจูเนียร์
ครับผม
กิ่งกลางสอบถามได้ครับผมเบิ้งหน้าเบิ้งตาด้วยครับ
นี่ครับ
นี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางสอบถามได้
ครับ
87,000
87,000 บาทครับ
ราคานี่ยังสิต่อรองได้บ่เนี่ย
ต่อได้ครับผม
ต่อได้เด้อครับเด้อ
ครับ
สนใจจังใดก็กิ่งกลางสอบถามพี่หนึ่งได้ครับผม นี่แหละครับผมเบิ้งบันไทยควายบ่มีตำหนิรับประกันทุกอย่าง
รับประกัน
ท้ายเปิดดีเด้อครับเด้อ
ครับผม
นมสีเต่าบ่ครับ
นมซีเต้าครับ
นี่แหละครับผม เดี๋ยวไปชมอีกตัวต่อไปครับนี่เด้อครับเด้อ
เลยครับ
สูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
140ครับ
140นมสีเต้าเด้อครับ FC ครับผมรับประกันเด้อครับเด้อ
ครับ
สูง140เนาะครับเนาะ
แม่ครับ
ผสมเก้าเจริญนี่นะครับเด้อซื้อว่าแม่ยังก็ครับนี่
สองรอบครับแม่พ่อยครับ
แม่พลอย ได้สองรอบแล้วครับผม
ครับผม
มีเบอร์หมอเรียบร้อยเด้อครับเด้อ FC ครับผม ท่านใดสนใจก็กิ่งกลางสอบถามได้ ควรดีเด้อครับเด้อควรตกส่วงขวาครับผม นี่ครับผมควรหาบเงินหาบทองมีเบิด
นี่ครับ
เรียบแข้งเรียบขาได้ลูกมาจากตัวแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกสองครับสองในท้อง
ลูกที่สองในท้องเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
นี่เด้อครับเด้อเป็นสายใดเนาะครับนี่
สายอุทัยครับผม
สายอุทัยเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจกิ้งกลางสอบถามได้
ครับ
สายอุทัยครับผมสูง140
ครับผม
เบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อตาแต้มก็มีครับผม
แก้มแก้มแก้ม
ยกขึ้นมานะครับนี่ครับผม
ครับผม
อ่องผูกโบครับผม
ครับผม
กิ้งกลางสอบถามได้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
เปิดอยู่135,000ครับ
135,000
แม่นครับผม
ควายสูง140เนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
140ทับเก้าเจริญได้สองรอบ
สองรอบครับผม
นี่ครับผมท้ายเปิดดีนะครับเด้อผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้135,000ราคาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ได้ครับผม
โอเคครับผมใหญ่ดีนะครับเด้อใหญ่ยาวดีครับผม ควายบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
บ่มีครับ
โอเคครับผมครับเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลย ซื้อว่าแม่พลอยมันบ่ครับเนี่ย ผสมเก้าเจริญ นี่นะครับเด้อ FC ครับผมท่านใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้ แม่พลอยนี่เป็นสายอุทัย ทับเก้าเจริญ
ครับผม
นี่เด้อครับเด้ออันนี้เป็นโคมสุดท้ายเนาะครับเนาะ
ครับผมแม่ครับ
ตัวนี้เป็นลูกผู้ลูกแม่ครับนี่
ลูกผูครับ
ลูกผู้เด้อครับเด้อนี่ครับแม่ลูกครับผม
แม่ลูกครับ
ลูกตัวผู้นี่เป็นลูกของ
แซมร้อยไร่ครับ
แซมลอยไลเด้อครับเด้อนี่ครับผม มีใบมีหลอดพร้อมนะครับเด้อ
ครับผม
นี่ครับผมตัวนี้ครับผมเป็นลูกแซมลอยไลครับ ขวนดีครับผมขวนตกสวงขวาเด้อครับเด้อ เบิ้งบันไทยครับผม แล้วก็ชมแม่ครับผม แม่นี่
ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
141ครับ
141ตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำ
แม่นครับ ครับผม
ชัดเจนนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้ครับผม
ครับ
นี่นะครับเด้อ เป็นสายใดครับแม่เนี่ย
สายอุทัยครับผม
สายอุทัย
ครับ
นี่นะครับเด้อเงาหางไงเงาดี
ครับผม
อยู่ในท้องนี่ผสม
ครับผมก้าวเจริญครับ
ก้าวเจริญนี่นะครับเด้อ
3 เดือนกว่าครับ
ได้จากเดือนแล้วครับผม
3 เดือนกว่าครับเขา4 เดือนนะครับ
นี่นะครับเด้อ พวกนะครับผมใบบักใหญ่
แบบนี้ครับ
นี่นะครับเด้อ <coughs> มีใบมีหลอดพร้อมครับผมผสมวันที่9นี่ครับผม FC ครับผม จักเดือนแล้วครับผมไล่มาเนี่ย
ประมาณ3 เดือนกว่าแล้วครับ
3 เดือนกว่าเด้อครับเด้อผสมวันที่9 เมษายน นี่ครับผม แม่สายฟ้า
แม่สายฟ้าครับ
ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อ โอ้ ผสมแพงเดี๋ยวว่าทั้งใดนี่แม่ผสม 4,000 บน
ขึ้นแล้วครับ
ทั้งบ้านข่อยผสม 2,500 เด้อครับ 2,000 เด้อเก้าเจริญครับผม
ครับ
ผสม 4,000
ครับผม
นี่นะครับเด้อสูง141แม่สายฟ้า
เนี่ยครับ
สถานะตอนนี้คือท้องเก้าเจริญที่เขา3 เดือนแล้วครับ ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
083
083
279
279
1626ครับ
1626
ครับผม
พี่อเนกเด้อครับเด้อกิ่งกลางสอบถามได้แม่ลูกครับผมคมนี่เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดดู 185,000 บาทครับ
185,000 บาท
ครับผม
ลูกตัวผู้นะครับเนาะเป็นลูกแซมเลยไล่มีใบมีหลอด
ครับ
แล้วก็อยู่ในท้องนี่ทับเก้าเจริญมีใบมีหลอดพร้อมเด้อครับเด้อ
ครับ
นี่ครับผมลูกซ้ายครับผม
ใช่กับผมดีครับ
นี่ครับผม วานบักต้นน้อยควรนี่ตกส่วงถึงหัวถึงใส่เด้อครับ แม่เนี่ยโอ้ตัวผู้ตัวนี้ ใครสวยครับผมเบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อคือแม่ครับ ผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางราคานี่ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อได้ครับผม
มีอีกบ่ครับนี่หรือว่าจังใด
เบิดเหรอครับผม
เบิดแล้วเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางสอบถามได้เด้อครับ ทั้งเบิดเปิด5ตัวครับผมกับตัวน้อยครับผม ตัวนี้ก็ราคาเบาๆครับ90,000กว่า
ครับ
ทองว่างเด้อครับเด้อ
รับประกันมัน
รับประกันมันพร้อมครับผม
มดลูกเรียบร้อยครับ
ครับผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางสอบถามได้ ขั้นสั้นกับเท่านี้เนาะครับเนาะกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อ สวัสดีครับ